ตาย2 วันแล้วนะ
ครับผม
มันหนอนขึ้นนะมันต้องใช้แฉลงงัด
ขอได้ครับ
อยู่หน้าประตูยังไม่ได้ปิด นั่นแหละประตูนั่นแหละเขาล็อกกลอนข้างใน มันต้องงัดเนี่ย ถีบมันน่าจะหลุดมั้ย
หลุดอยู่
เจ้าของบ้าน
นี่คอนพี่คอนปะ ย่างคอนปะ
ไม่ต้องหรอกมาล็อกก่อนตัวเดียว
ทองแดงมาก็ได้พี่
มีค้อนป่ะ
หนูว่าดำ
มีดหรือค้อน
เดียวอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อนอนอยู่นอนอยู่ เป็นท่านอนอยู่ในที่นอน
นี่อ่ะ
มันไม้ไอ้ ตรงปลาย
อ๋อ
แย่
ผมว่าของค้อน
ไม่ตรงก่อน
กรมันก็เป็นกรที่แบบ
ยายโทษนะ
ใช่กรอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตาโทษนะ ใส่แล้ว อ่ะเธอ
จะหลุดแล้วล่ะจะหลุดแล้ว
ใช่
ดันนะ แทงเข้าไป เดี๋ยวพี่นี่เอานะ
ช่องนั้น
ติดตรงนู้นนี่
ขีดนี่ขีดนี่
น้อง เดี๋ยวที่ให้ไหม
อ่ะพี่ รองเท้าพี่ได้นะ
ดันเข้าไม่ดันเข้าดันรูบนขึ้นไปสูงๆหน่อย เออเนี่ย
ลองหงายท้องให้ มันก็อ้าแล้วล่ะเหล็กมันงอแล้ว เอาอย่าง อีกนี่พุดวะ
บอกหน่อยเรามาช่วยแก
มีแฉลง
เปิดง่ายๆหน่อย
ตานะคะ ให้เปิดง่ายๆนะตา
แฉลงไหม
นี่มีแต่ค้อนอ่ะได้ไหม ค้อนตรงนั้นอ่ะ
กินแล้วแหละ
โอ้ยก็จะหลุดแล้วเนี่ย
จะหลุดแล้ว
โอ้โหมันอยู่ในสายยูเนี่ย
มีไหม
เออมันติดสายยูโอ้ยถีบให้สายยูหักเลยเหรอไม่ได้หรอก ต้องงัดอย่างเดียวงัดให้ ไอ้นี่ออกมา เห็นไหมนี่คือสายยูนะเนี่ย
เขาใส่สายยู
ออนมันอยู่ในรูสายยู
ก็ที่ประตูไว้อ๋อเดี๋ยวผมรู้แล้วไม่
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวโชว์ก่อน เดี๋ยวเปิดวาล์วมันก่อน ไม่คุณจะดึงเดียวนะเดี๋ยวอ้าว เอาเลยเนี่ยเต็มที่ไอ้โทรศัพท์กระจุยเลย
โทรศัพท์มา เดี๋ยวล่น
ทำอะไรดีมันจะหล่นเอา เอาให้ติด สงสัยจะไม่ติดแล้ว
เอาชก
เติมน้ำมันหรือยัง
ไม่ใช่โชคไว้ เครื่องมันเย็นเรายังไม่ใช้ อันไหนเอาง่ายให้ติดเลย
เหมือนกับเครื่องสูบน้ำเลยอ่ะ
ติดตรงนี้
ใช่เหมือนกันครับ
พี่น้องเอาสายออกไปก่อนมันติดมือ
มันไม่แรง
เปิดสวิตช์ยัง
เปิดแล้วครับ มาลองเองดีกว่า
เอาเด้
กดไว้ ดับเครื่องที กดปุ่มแดงข้างหลังอ่ะปุ่มแดงปุ่มแดง กดแช่ โอเค วันนี้ออกก่อนได้ไหมเกะกะพี่
ไอ้ถอดหัวมา
ติดด้วยดิ
อ่ะยกเครื่อง
โอ้ยเนี่ย
หน่อยเดียวพี่
เขาใช้ไขควงใส่นี่ไง
ใช่ครับ อ่ะเข้าไปถ่ายรูป ไม่เอาเลยพี่ถุงเดี๋ยวผมไปเอาใหม่ทิ้งได้เลยครับ เปิดข้างหลังรถหน่อย เปิดหลังไม่หลังเอาหลังรถเนี่ยเปิดนั่นก็ได้ครับเออพี่ยืมวางของก่อน เรียบร้อยเปิดแล้ว
ต้องสั่งด้วยเหรอ
กูกระโดดที่ตัวลอยเลยไม่เอา เหนื่อย